เปิ้นว่าเมืองอีสานนี่ดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุมวอนคือแข่แกงหาง ป่านางวอนคือขางฝ่าลันจักจันห้องคือของลันย่าม คนมีสินดินมีน้ำบ่หอนขาดเขินบก ฝูงงูสักกุณานกบินช่วยชมดอกปลายไม้ ไทยเฮือนไก่เฮือนไก่ไปมาจอดแวน้ำใจดีคักแท้พี่น้องหมู่เฮาชาวอีสานบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับช่วงตลาดงัวนะครับ Buffalo Market ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับคอนคอนใกล้สิ้นเดือนแล้วเด้อนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปติดหน้าติดตานะครับพี่น้องในห้อยบ้านเฮานะครับ พามาสอบถามบรรยากาศช่วงสวยๆนะครับ ช่วงสวยๆแดดออกว่ามีหยังครับกันตากแดดมีแต่ฮ้อนนะครับเขาห่มเด้อครับคันฮ้อน เดี๋ยวไปถามราคาเบิ่งเด้อนะครับ บรรยากาศก็คึกคืนพอประมาณนะครับมาถือว่าคักทรงลงเซ็งเลง คือจังน้องเมียสดตอนไปหลายเติบนะครับเหลือแต่น้ำไว้พี่อายจำจักหน่อย
ซ่องรถมัน
ตัวแรกแขกมันนะครับพี่น้องบรรยากาศงามๆเด้องามๆโบดโบดเบิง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 งามบ่งามบ่เครื่องดำนะครับเอ้าเพิ่นนี่มาหมุนดาก
บ่ซ่องออกประจำซ่องนี่
โอ้ย งามบ่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่การขี่เบิ่งครับนี่ เป็นไงครับเป็นไง ขี่ออกดีครับบ่ขี่หักใน สูงประมาณร้อยสามสิบบวกห้าร้อยสามสิบห้าเปิดซะได้
เปิดไปสามสิบห้าครับ
เปิดบ่แพงเด้อนะครับไปหาแม่โบดเสดือถือใจว่าเสดือ พ่วนเพราะว่ามันผู้วานภูเขาไฟ
เนี่ยคาศอก
หน้าตาครับ ใบหูดำเด้อนะครับพี่น้องโลนธรรมชาติส่งดีส่งงามอยู่เด้อนะครับ
มักจะบอกหิมดำ
เครื่องดำนะครับ ของคนขายกับดำคือกันเครื่องนั่น มักบอเปิดพอต่อร่องนะครับตัวใดอีกนะ
นี่ก็แม่นครับ
สี่ไป บ่มักบดมักแดงๆงามๆกับพี่ห่วยกุดอยู่บ่เขาคืองามแต่
บอครับโหลดธรรมศาสตร์ครับ
ป๊าดตัวลูกกระทบ หัวหล่นๆงามๆเปิดเท่าไรตัวนี้
เปิดหกสิบแปดครับ
พวน
ผสมเกหกแปดครับ
สมแล้ว
สมแล้วครับ
บางๆนี่นะ
แม่นครับ
ได้จักเดือน
เดือนกว่าเกือบสองเดือนนะครับตรวจท้องเอาโหลดครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับหนาบองามบอ ใบมีเด้อนะครับ เคหกแปด ประกันแล้วบ่
ประกันท้องโหลดครับตรวจท้องเอาโหลด
ตรวจเอาเลยนะครับราคาประกันนะครับเปิดสูงแต่ว่างาม สมส่วน ใบมีนะครับบัตรประชาชนคนขายก็มีผสมกาเรตหกแปดนะครับหรือว่าเคหกแปดนั่นแหละเอา อันเดียวกันนะครับ มักบอมักบอ โอ้ส่งมันงามเด้อคอขาดำ
หัวโหลนธรรมชาติครับ
เชื่องน้ำนะครับ ตัวไหนอีกคนน่ะ
ตัวนี้ครับแม่สาวครับ
โอ้มาสามสีเลยตัวนี้ โบดโหลนธรรมชาติแดง เอา
การทุกบ้านเนี่ย ตัวนี้เปิดไปหาหมื่นสองพันครับ
ท้องปะ
บอครับแม่สาวยังสะสมอยู่ครับ
ยังทันสมขึ้นแล้วปะ
ขึ้นแล้วครับเท่านึงแต่ว่าให้จักสองสามเทือก่อนยังสม
งามอยู่เด้อนะครับไทยกลางสีนี่ไปหาอยู่นะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นห้าร้อยสี่สิบพุ่นละ สาวพร้อมสมนะครับเสดือสี วานมาอาระเบียนสีมัน มีสามตัว
นี่ครับตัวหนึ่งครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกเท่าไรบัดนี้ครับนี่
แม่ลูกโคมนี่เปิดไว้เก้าหมื่นสองพันครับ
ลูกมีใบบ่ขึ้นหนาเด้
บ่ครับลูกสมโตครับแม่กับม่านนะครับ
แม่ร้อยสี่สิบขึ้นห้าร้อยสี่สิบห้า ก็สั่นกับบวกนะครับ แม่สมแล้ว
แม่สมแล้วครับม่านครับรับประกันท้องเลยครับ
แม่ประกันทองเด้อนะครับลูกแม่งามเด้อนะครับหนาเสดือเบิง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 
หนาครับ
ถึกใจบ่เอ้า เครื่องดำหางใหญ่ แม่เสาจักหน่อยเด้อเขาจักหน่อยแต่ว่างามอยู่นะครับ หนาโหนกดีอยู่แม่มันใจลูกงามนะครับ เอ้าถืออีนั่นต่ำ เบิดแล้วเนาะหัวหน้า
นี่ตัวหนึ่งครับนี่
เอาสุดท้ายอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอให้เบิ่งถ่ายแม่มันก่อนหน่อยหนึ่ง
หรือจะเอาแม่โบดเนี่ยก็ได้
ครับผมตัวไหนครับนี่
เอาเอาแม่โบดเนี่ยก็ได้ครับ
เอาแม่บดนะครับตัวไหนครับตัวนี้งามๆนี่
แม่โบดเปิดไว้สี่หมื่นแปดพันห้าครับ
โอ้มีแต่ตัวงามๆครับมื้อนี้ สี่แปดห้าร้อยนะครับตัวนี้ท้องบ่
ท้องสองเดือนนะครับ
ท้องสองเดือนหลอดหรือทับ
อันนี้สมโตครับ
ทับโตมาเด้อนะครับร้อยสี่สิบได้นะครับมักบอเขามันเป็นแบบนี้เด้อ เขาแบบนี้นะครับคอขาดำหูดำ น้ำเลี้ยง
เป็นออกโบดนะครับ
ติดโบดเด้อนะครับโบดจำปาเขาเอิ้นเครื่องดำหางามใส่เบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับผม
ศูนย์หนึ่งเก้าครับ ห้าเจ็ดสามหนึ่งครับ
พิกัดน้ำ
พี่บุญมั่งสหารครับ
เอาต่อเอาเรื่องมีตัวงามครับ งามถือใจอยู่ ขอบคุณครับเอาดูที่เขานักเรียนดูที่เขา
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปหาเงินเสาหาร่อย
โค้มบ่
แม่นโคมนะ
หาหมื่นเสาหาร้อยนะครับลูกแม่นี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 ่ดูที่เขาครับดูที่เขา
อืม
ห้วยเขาว่ามันไอ พวกนี้ก่อนขอม
ว่าคาราบาวเพิ่นว่า
เบาจะแน่เดียวนี่ว่ามันเขาขอมนะครับพวกน่ะ
เอาเบิ่งเอา
หายากเด้อนะครับ
อืม
อ่อนหรือแข็งเขามัน
อ่อนอ่อน
อ่อนบ่
ทั้งอ่อนทั้งแข็ง
ห่วยเบิ่งจับหัวหน้าอีละ
อืม
แม่ลูกเด้อนะครับลูกประมาณร้อยเศร้าแล้วความสูงสมแล้ววะ
สมแล้วสามเดือนกว่า
ประกันอยู่วะ
ตัวทองให้ได้เลย
เอาตรวจเอานะครับ
แม่นตรวจเอา
เดินเดินไปอยู่ที่เขาเลยครับไม่ใช่เรา หนาเสียได้ ท้องตรวจเอานะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าเอาถึง บ่ถึงกับขาดนิดนึง บวกลบนิดหน่อยนะครับลูกงามดีเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับรวมถึงเครื่องดำคนขายน้ำติดขี่บ้าง
อืม คนขายยังลำแห้ง
ตำนี้ติดขี่เนาะ
แม่น
เบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สองเจ็ดห้าห้าศูนย์ศูนย์เก้า
บ้านน้ำครับ
สว่าง
สว่างวีระวงศ์เด่นๆอยู่ที่เขาเด้อนะครับ ดูที่เขา รักเขาซื้อเลยนะครับ
อืม
อันนี้รักเขาว่ามันรักเขาข้างเดียวเลย
แม่น
เขาสองข้างแบบงามเลย
ครับ
โค้มงามๆครับเบิ้งลูกเบิ้งลูกปอดแข้งขาลูก จักเดือนพอลูกมัน
ยี่สิบกว่ามือเลยนะ
เศร้ามือนะครับใบหลอดอยู่บ่
บ่โอ้ตัวนี้มีอยู่หังบ่ได้เอามาได้ใบมัน
มีใบ
เออมีใบมีใบ
ใจลูกหนาแห้งอยู่เด้อนะครับเปิดเท่าไรครับโคมนี่
หกแปด
เปิดอยากได้หกสิบแปดนะครับก็ราคา จับต้องได้เด้อนะครับ
คือถือคือถือแต่ว่าติ
ถือว่าต่ำอยู่กับว่าได้เอาเพราะว่า ลูกมันเด่นแห้งเด้อนะครับ พูดนะการใจลูกของมันเขาก็ได้เศร้ามือนะครับ ลูกภูบ่
ลูกผู้
ภูเด้อนะครับ อนาคตก็คุ้มฝูงได้แม่ร้อยสี่สิบว่ามันห้าสิบพุ่นบ่
ลอยหาอยู่ว่าจาก
เท่าไรวะ
ลอยหาอยู่ดอก
ห้าพุ่นแล้วนะครับ
เออพุ่น
เครื่องดำโค้งจักหน่อยเด้อไผหาอยู่ เป็นงัว กระทบบาซินเด้อนะครับหนาหนกโหนกงามๆบอกงามมาตรฐานละอะบอกยังไงซะใจลูกนี่
หัว หัว หัวมัน หัวมันเตา
อย่างงามเลย บ้านได้พ่อ
บ้านท่าโพสี
ทาโพสีพี่บุญ
บ่แล้วเดชอุดม
โอทาโพสีเดช
เออ
มักบอมักบอสายหูใจลูกงามๆเบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสองห้าห้า
มักโทรเอาต่อเอาเด้อนะครับขอบคุณครับผม
ลูกแม่
เอาเบิ้งโคมเด้อนะครับโคมงามๆเบิ้งลูกมันหนาว่าพุ่นพุ่นบัดย่างเซินอยู่พุ่น
ห้าหมื่นเจ็ด
พุ่น อย่าได้เขาได้กับพ่อใหญ่
ห้าหมื่นเจ็ดต่อรองได้
ห้าสิบเจ็ดต่อร่องได้นะครับสูงประมาณร้อย
สี่สิบ
สี่สิบแม่มันนะครับลูกตัวเท่าไหร่พ่อใหญ่
ลูกสอง
ได้ลูกตัวที่สองนะครับเป็นไง
แม่ก็สมแล้ว
จักเดือนแม่มัน
แม่มันก็ว่าสองเดือน
สมมาสองเดือนทับบ่
ครับ
ทับโตมานะครับ
ทับโตเพราะว่าอยู่บ้านเขาบอกเขานิยมหลอด
ใจลูกใส่ได้เด้อนะครับพี่
เออ
หอดว่าใส่เสือกใส่หยังลูกมัน
บ่ใส่แล้ว มันขุน
หุ่นนะครับ แข้งขาหน้าตา
เบอร์โทรก็
ใส่มาพ่อใหญ่เบอร์
ศูนย์หกสี่
ครับ บอกเงาๆศูนย์หกสี่
ศูนย์ ศูนย์หกสี่ แปดแปดศูนย์
ว่าไป
แปดแปดศูนย์
ครับ ศูนย์หกสี่แปดแปดศูนย์
เก้า เก้าสี่เจ็ดเก้า
เก้าสี่เจ็ดเก้าเป็นงัวเครื่องพาเด้อนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเครื่องอมนะครับ
เครื่องอมเครื่องอม อืม
เอา งามอยู่นะครับผู้ใดหาอยู่
ทาผู้สี
ราคาก็พอต่อได้นะครับ
ทาผู้สี
ต่อได้หลายไปไหนพ่อใหญ่
ต่อได้บ่เกินพันกว่าบาท
ว่าหนึ่ง ว่าหนึ่ง
อืม
เอาขอบคุณครับ
เออ
คุยเอานะครับงามอยู่
อืม
เอาไปหาสีนี่เด้อนะครับพี่น้องเมืองกระดาน
แยกลูกครับแยกลูกเฮ้ยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกเขาขึ้นก็
เปิดตัวได้ไร
เฮ้ย สีนกกรดสีนกกรด
สีนุกกดเปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้สามสิบเจ็ดครับ
นุ่มดำ
ครับแยกลูกครับ
ยัง ยังผสม
ยังครับยังใกล้แล้วละ
สูงอะไรไอ้
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
เป็นไดมากบ่สีสีสีนุ่มดำเครื่องดำ
สี สีนกกรด
สีนุกกดนะครับ
เออเหลื่อมปันเคลือบเงา
หาคำบอกมาใหม่ละสีนุกกด
เออ เออนกกรด
เศร้าว่าบักตาลบักเตือนล่ะ
โอ้มันเกิดคนละอย่างหมักตาลกับหมักตาลตัวนี้มัน
งามดีอยู่เด้อนะครับสวดทรง
ไปเห็นไปไปเห็นนกกรดมานะก็เลย
องเอวดาก
เออ
เครื่องหาง หู เขาอยากจากจักหน่อยนะครับ
เออเขาเป็นเอกลักษณ์
อ่าหนากับโหนกพอได้อยู่ไปหาสีนี่นะครับ
เออ หน้าสหน้าสวยหน้าหวานหูเรียว
มักคุยเอานะครับตัวใดอีกคนน่ะ
โครงสร้างดี
มุมอีกบ่
มุมตัวนี้
ตัวใดครับบัดนี้
ตัวนี้สองเก้าครับ
โอ้ต่ำอยู่เด้อตัวนี้นะครับสูงเท่าไรครับไอ้
ครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
สาวหรือทองหรือสมหรือแยก
ไอ้ พร้อมผสมครับขึ้นแล้ววัง
ไว้พร้อมผสม
หามือก่อน
สียังบาทนี่
ตัวนี้สี เห็ดเพิง
สีเอ็ดผึ่งนะครับโอ้ ขึ้นเอาเด้อพี่น้องสะดืองามอยู่นะครับตัวนี้
ครับน้ำไตดีโครงสร้างดี
หน้าตา
หน้าตาไทยบามัน
สวดทรง เชื่องอยู่บ่
เชื่องครับเชื่องจับได้ไปได้
คือแนมนาคักแท้
เออมันก็
ผมบ่เคยเห็นกล่อง
บ่เคยเห็นกล่องเนาะ
โอ้ มีสองคนนี่ไว้ ตัวใดอีก
ครับ แม่นี่ครับ ตัวนี้ผสมแล้วสองเดือน
ห้องเท่าไรบาทนี่
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบสอง
สมแล้วสองเดือนห้องสามสิบสองนะครับสูงเท่าไร
ตัวนี้ร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหก เงางามอยู่เดินนะครับสะดือมีปัญหาอยู่วะนั่น
บ่มีครับบ่มี
ผมมีปัญหานะครับ
มันนอนทับขี่ไรมันได้เป็น
เครื่องอมเนาะตัวนี้
ครับ
ได้ลูกมาจากโตละ
โด่งมาสามตัวครับ
เอาได้ครับ เบิดละว่ายมาดิ
เบิดละครับเบิดละ
มีสามเสือเนาะ
ครับ
พุ่นไล่แม่งแต่สีนกกด
สีนกกรด
สีเห็ดผึ่งแล้วก็สีจำปานี่
สีเห็ดเพิง สีจำปา
ครับแม่ทั้งเบิดเลยมักโทรหาอ้ายเพิ่นเด้อนะครับ
ครับ ครับ
คุยเอาต่อรองเอาราคา
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เก้าศูนย์หก เก้าหนึ่งศูนย์เก้าครับ
ครับผมดอนงัวตะการ
อ่า ครับผม
บ้านเฮา
โทรมาน้ำง้อแดงรถให้พิเศษครับ
อ่านเห็นบ่ขอบคุณครับ
โอเคครับผม
โคมเด้อพี่น้องนะครับเฮ็ดแจ๊ะๆอยู่นี่
โคม
บ่มันกวงอาระเบียนนะครับเลือดร้อยครับเลือดร้อย
โอ้ยไทย
โอ้ย
โอ้ย
สวดส่งองค์เอวดาก ขอนไก่ย่างหาดาว สองหมื่นเท่าไหร่กะ
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นกับห้าร้อยนะครับ
ขายบ่พอสองหมื่นซ้ำ
ขายบ่ถึงสองนะครับถ้าคุยกัน
เออคุยกัน
สายอนุรักษ์เด้อเลือดร้อยนะครับ สีขาวขวานเริ่มข้นใหม่จังหน่อย
ลูก ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกอีกตั้งหาก
เออ
เอามักบอมักบอ ขายบ่ถึงสองหมื่นซ้ำนะครับเพิ่นว่า
บ่ถึงบ่ถึงแม่ก็ลูกลูกแรก
แม่ลูกลูกแรก
เออ
ลูกแม่หรือผู้ผู้
ลูกผู้
ผู้เดินนะครับ
นี่นี่ลูกนี่นะแล้วพออะไรบ้าง
อนาคตคุ้มฝูงบ่
ขากินนี่แล้ว
ไว้ <laughs>
เสียแล้ว ขากินนี่แล้ว
บ้านได้ป่ะ
เยอะมันลำค่ำไงไหม
ตัวได้อีกตัวได้อีกวะนี่
ตัวนี้ครับตัวหนึ่ง
เท่าไรนี่หน่อยๆนี่
หมื่นหาพันหาผู้
เอามักบอหนาหนานี่แดงแดง
ครับ ขายแม่ไปแล้วสามหมื่นกว่า
ออกนุ่มแล้วบ่
ว่ามันออกแล้วขายออกไปแล้ว
บ่ทันออก
<laughs> มันออกเลย
โอ
เออ้ มันก็นั่งว่าสี่เดือนสี่เดือนว่าสี่
คนขายกับบ่ทันออก
อืม
คนขายออกนุ่มแล้วบ่
ครับ <laughs> ขาย ขาย
คนขายกินป้าปลาย
หมื่นหาพันหา
ตัวไรอีกวะ
เบิดแล้วแค่นี้แหละ
ครับผม งามๆครับพี่น้อง
แม่น
ขึ้นแล้วบ่สมแล้วบ่ท้องหรือยัง
พร้อมพร้อมสมพร้อมสม
พร้อมสมนะครับ งามบ่งามบ่
งามครับงามมึง
งัวพร้อมสมคนขายพร้อมสมอยู่บ่
แม่น พร้อมเพื่อนคนขายกันเด้อครับ
พร้อมคือกัน เว้าใส่ไม้ไก่ๆ
เออครับ
ห้องเท่าใดราคา
ห้องไอ้สี่หมื่นหน่อยๆนะ
หน่อยๆว่ามันเป็นตัวเลขไป
สี่หมื่นสี่สี่สิบห้าห้อง
สี่หมื่นสี่สิจะเอาแนวใด
สี่หมื่นสี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่หมื่นสี่นะครับ
เออ
เอาพร้อมผสม
เออเครื่องได้
สูงร้อยสี่สี่สิบบวก
แมน
งามบ่งามบ่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาพี่น้อง
หนาอยู่เด้อนะครับ
เออ
เขาบ่ได้กุดบ่หรือกุด
กุดกุดกุดเขากุด
กุดเขาให้แล้วนะครับ
อืม
งามอยู่นะครับ
งามอยู่
มักบ่
แต่มากับต่อรองได้นะครับ
คุยเอาต่อเอานะครับ ตัวใดอีกพ่อ
นี่ตัวนี้สองหมื่นสองหมื่นหน่อยสองหมื่นหน่อยสองหมื่นสี่
หน่อยๆเท่าไหร่สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ห้องห้องสองหมื่นสี่
คือต่ำแต่ตัวนี้ไทยกลาง
ตัวนี้ แมนมันก็ตั้มตั้มราคา
ผ่านลูกผ่านเต่ามาแล้วบ่
แมนครับไม่ห่างขึ้นไม่ห่าง
แม่ห่างเดินนะครับแม่ห่างมหาเสน่ห์
ไม่ห่างมหาเสน่ห์หนังหนา
เปิดราคาต่ำน้ำนะครับเขากวางอาระเบียนหน่อย
แมน แมน
สูงประมาณร้อยสามสิบ
เมื่อถึงประมาณสองพัน
บ่หอดซ้ำ จำปาไทยกลางงามอยู่นะครับ
แมนงามพอเลี้ยง
ตัวใดอีกพ่อ เอางามๆเท่าใดว่าไป
ตัวนั้นตัวนั้นสี่เท่าไหร่ก็ สี่เจียทอง
ทองบ่ สมยัง
ยังยังบ่ทันบ่ทันผ่านครับยังบ่ทันผ่านอยู่ มันก็
สมแล้วท่านผ่านนะครับพึ่งผสม
ทราบครับยังบ่ทันผ่านครับ
สมใบหรือหลอด
สมสมสมโตครับสมโต
ทับตัวนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบบวก
เออตัวนี้สี่สิบบวก
งามบ่งามบ่
เออเบิ่งเอา
เนื้อโตหนาบ่ เครื่องดำเด้อนะครับ
เออ
เครื่องคนขายกับดำคือกัน
ดำเบิดมัน
ดำชูแนวเอาโลดดำหอดยิ้มดาก
เออ
มีหนอกหน่อยๆเบิ้ลแล้วพ่อ
แม่ แม่นะครับสามตัวตัวนี้ล่ะเออ
สามตัวนะครับ
ตัวนั้นก็สี่หมื่นหน่อยๆนะสี่หมื่นสี่เนี่ย
เบอร์โทรนำ
ศูนย์แปดหกครับ
ครับ
แปดสี่ห้า สองศูนย์ศูนย์สี่
บ้านน้ำครับ
บ้านน้ำเมืองครับนนฟูนเฮา
เอามักโทรหาต่อเอาเด้อนะครับ
เออ ครับต่อเอา
ต่อได้คุยได้
แม่นครับต่อได้คุยได้
รถได้รถขายได้ขาย
แม่นส่งพร้อมท่านใกล้ๆท่านใกล้นั่นคือ ต้องเสียค่ารถเนี่ยหน่อยนึง
บ่ สไลนั่นราชิวาส
ท่านบัวว่ามันก็ใกล้โพดตัวไหนเห็นปากกระเด็น
งามบ่ครับพี่น้องผู้ถามมาเด้อผู้ถามมาไทยเบิ่งแล้วนี่
เออ
แม่ลูกอีกตั้งหากนะครับเล่ โค้งจักหน่อยเด้อนะครับเพิ่นเปิดเท่าไหร่ก็
เออ สี่หมื่นหกพันหาครับซอได้บ่ได้
เปิดต่ำอยู่เด้อนะครับเป็นไหนเป็นไหนสูงบ่อยู่ทั้งคู่แห่งสูง
เออ
ร้อย
ตัวหัว
สามสิบร้อยสี่สิบอ่ะแม่มัน
ร้อยสี่สิบบวก
บวกพร้อมผู้ได้ลูกมันหนาหนานี่
โหเงาแข้งขาใหญ่
สมสมแล้ววะ
แข้งขาใหญ่
แม่สมยัง แม่ยังบ่สมเนาะ
ครับมันสมมันสม
ยังบ่สมเลยครับ
มันมันสมบูรณ์ปานไหน
โค้งจักหน่อยเด้อแม่มัน
งัวตามธรรมชาติงัวเลี้ยงตามธรรมชาติ
ใจลูกนาอยู่
งัวธรรมชาติงัวธรรมชาติ
บ้านไหนหัวหน้า
อยู่ตะการเฮานี่ละ
ตะการเด้อนะครับไปหาเลอยู่งามๆมันจอยซื่อครับแต่มันอ้วนนี่บักยางงามเลยนี่มันใหญ่แห้งเด้อโค้งมันครับ
ครับ ครับ แม่นแม่นไงไง
ใหญ่ยาว
สี่หมื่นหกพันห้า
ห้องเบอร์นะหัวหน้าเพื่อเขามัก
ครับ
ขอเบอร์นำครับ
ศูนย์เก้าหก
ครับ
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าหกสามสามเจ็ดสี่
ตะการพืชผลมักคุยเอาต่อเอาเพิ่นเปิดตำนะเด้อแม่ลูกนะครับเล่
ครับ ครับ
มันโค้งซื่อมันเลยเปิดตำนะครับ
โค้ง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 เปิดตามไว้
สมยังสมยัง
สมแล้วครับ แต่ว่าสมได้สามมือ
โอ้ เพิ่งสมเพิ่งคืนเพิ่งสมนะครับ ไทยกลางหน่อยๆราคาเท่าไหร่ก็
สองหมื่นสิบห้าร้อยครับ
เปิดตำอยู่นะครับไปหาไปเลี้ยงอยู่เด้อนะครับงัว ส่งได้ใช้ได้อยู่นะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบได้นะครับบางๆเป็นงัวไทยกลางเด้อนะครับกำลังพัฒนาขึ้นมางามอยู่แข้งขาเป็นไหนครับ
แข้งขาปัก
บ้านไหนหัวหน้า
แข้งขาประกันครับ
อยู่บ้านใด
บ้านคำเนียมกันทล่มครับ
กันทรารมเด้อนะครับเพิ่นเปิดตำแล้วนะห้องเบอร์ในหัวหน้า
ศูนย์แปดสี่
ครับ
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
มักโทรเอาต่อเอาเด้อนะครับพี่น้องราคาต่ำแล้วไปหาอยู่แดงเป็นแดงเด้อบ่เรื่องแดง ราคาก็มีซ้ำเงินบ่หลายนะครับพอได้เลี้ยงอยู่ ขอบคุณครับ
ครับ
อ่านี่แหละครับพี่น้องไทยเบิ่งพ่อประมาณเด้อนะครับสวยมาแล้วห่อนแดดนะครับ ราคางัวก็ถือว่าจับต้องได้เด้อนะครับช่วงนี้ก็ได้ผู้ใดหางัวไปเลี้ยงนะครับบ่แพงบ่แพงพอซื้อพอต่ออยู่นะครับ บางตัวก็ถือว่าต่ำเลยล่ะนะครับพี่น้องผม เอาขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งเด้อนะครับ เฮ็ดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนากันแล้วกันนะครับไปแล้วครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม